ฮัลโหลจ้า เออ ส่งวันเดือนปีเกิดมาเด้อจ้า เพราะว่าอัน แม่หมอจะต้องฮู้วันเดือนปีเกิดซะก่อนได้ วันเดือนปีเกิดเลย เดี๋ยวแม่หมอจึงสิโทรไปหาเด้อ ส่งมาก่อนก็ได้วะเด้อ ขะน้อยขอวันหยัง เจ้าเกิดวันพุธหรือพฤหัส เออ เดือน วันศุกร์เนาะ เออ โอเค เดี๋ยวอันแม่หมอนั่นสิเอางัวไปผูกนะซะก่อน เพราะหากะมา <laughs> จ้า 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 อ้าว โอเค สบายดีพี่น้อง มื้อนี้แม่หมอหากะมาตั้งแต่เยี่ยมพี่น้อง ก็เลยสิได้มาเอางัวไปเลี้ยงมื้อนี้นะ ปะงัวตั้งแต่เช้านี่พุ้น <laughs> และสิได้เอางัวไปผูกซะก่อน มื้อนี้บ่ได้อยู่เฮือนเบิดมื้อ ไปเยี่ยมพี่น้องแน่ เออ แล้วหากะมาฮอดนี่ก็จน 3 โมงแลงแล้ว งัวยังบ่ได้กินหญ้าอยู่ สิได้เอางัวไปเลี้ยงซะก่อนพี่น้องเอ้ย เออ งัวก็บ่หลายดอก งัวก็สามสี่โตนี่แหละ บ่ได้กินน้ำ เฮ็ดสวนอีกก็ยังบ่ได้เฮ็ด เป็นจั่งใดแพ้ว ฮะ นึกว่าได้ลูกแล้วยังบ่ได้อยู่ โอ้ย เบิ่ง เฮ้ย ไปลูก กินอยู่เพื่อนกู เฮ้ย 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 แดดเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ว่าจะเกี่ยวข้าวอยู่ แม่หมอก็ดี ตาข้างเบิ่งฝนว่าซั่น ว่าฝนสิมาซะ โอ้ย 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 ไป ต้นกูได้นี่ ไปลูกไป เฮ้ย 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 ไปแพ้ว ไป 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 ลมไปเลย ยังบ่ออก โย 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 ลูก โย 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 เบิ่ง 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 มันคาสวน ไป ย่างแยง เฮ้ย งัวก็บ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย งัวสามสี่โตนี่ดอก แม่หมอก็ดี ผูกไว้ถ้าผู้เจ้า มื้อนี้บ่ได้อยู่สำนัก เบิดมื้อ ไปหาเยี่ยมพี่น้อง พี่น้องไปเยี่ยมก็ไปเยี่ยมพี่น้องก่อนว่ะ นั่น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  เบิ้งเบิ้ง ประจอนกู้ข่าวทั้งไดแหละ บ่แม่ดอก ผูกก้อนผูกชันชันชันเลยครับ ต้องผูกมันหยาวซอก โอ้ย หาเด้ ล่มเลย โอ้เด้อ ยังตีหัวกันนะ โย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 ลูกโย กินเด้อกินเด้อคำเลยเด้อ คันไผหิวละกิน โยลูกโยโยโย โยลูกเด้อ คันไผหิวละกินเด้อลูกเด้อ คันไผไม่หิวละไม่ต้องกิน หามึงก็มามัดกันสิก่อนกว่า มาแล้วมึงก็ไปโฮมให้กูนั่ง หามันแล้วก็โฮมให้เช้าแน่เช้า กันหัวบ่อิ่มหญ้านี่ เบิดเท่านี้ต่อฮะ อยู่เด้ออยู่เด้อ มัดเขาออกจาก ให้หน้าพ่อได้ผูกงัวซอยลูกซอยหลานก่อน มัดเขาก็บ่เป็นพี่น้อง แม่หมอกะ บ่ค่อยได้ลงมาเฮ็ดน้ำลูกน้ำหลานดอก มัดเขา เป็นเจ้าไร่เจ้านา เกี่ยวข้าวให้กำกระดับ ก็ต้องโฮมกันสะก่อน มัดแบบนี้มันยากพี่น้องเอ้ย บ่คือเฮาเฮ็ดเป็นพร เฮ็ดเป็นพรนี่สิไว นะ บอกแนวใด บ่เฒ่า เอ้า มื้อนี้กะแม่หมอก็ เจ้าจะว่ากันอยู่ อะไรโลบทิมของเขา เนี่ยมึงน่าจะลงอยู่ มื้อนี้ก็แม่หมอเอางัวมาปล่อยแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วกะมื้อนี้ก็เมื่อยเบิด ขอกลับเมือพักเลย เอางัวกินน้ำ มาผูกงัวไว้ แต่สิกลับเมือพักผ่อนซะก่อนจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าพี่น้องก็โทรมาอยู่ สำหรับในมื้อนี้นะ เอา แม่หมอกะฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อพี่น้องเด้อ เอา ขอบใจ สบายดี